สวัสดีครับ อุดรธานีทีวีนะครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปดีๆใหม่ๆขึ้นมาท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ เพื่อกดติดตามไว้แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดแชร์นะครับ กดแชร์ก็เป็นการเปิดสะพานบุญให้กับสมาชิกท่านอื่น ที่ยังไม่รู้จักอุดรธานีทีวีนะครับ เป็นสะพานบุญนะครับ เป็นทานอย่างหนึ่งนะครับ เป็นทานอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อช่วยกันนะครับ ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยให้ช่องอุดรธานีทีวีนะครับ ได้มีผู้ติดตามนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะช่วยให้เราเป็นสะพานบุญนะครับ มาแล้วนะครับ ลายเส้นนะครับ วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็ขอเชิญสมาชิกเรารับชมนะครับ แล้วก็ค่อยๆมองดูว่าเป็นตัวเลขมงคลตัวไหนนะครับงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ เชิญรับชมได้นะครับ ครับ ท่านใดต้องการร่วมสร้างปู่ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ วัดสว่างธรรมดาลนะครับ ก็ติดต่อ บูชาเหรียญพระราหูนะครับ รุ่นหนุนดวงนะครับ ได้เหรียญพระราหูแล้วก็เหรียญ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ในราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับโดย ได้ร่วมกันสร้าง ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ แล้วก็ได้ วัตถุมงคลที่ จะไปเสริมดวงเสริมบารมีให้สมาชิกเราโชคดีนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกรางวัลใหญ่นะครับได้นะครับ อธิษฐานเอานะครับ ก็ขอบุญบารมีนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ของวัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ ก็จะได้มีโชคมีชัยนะครับ เชิญรับชมต่อเนื่องเลยครับ